ป้าอย่าเคาะโต๊ะก็แม่เคาะ
ทำไมไม่มีแต่พิซซ่าทำไมไม่มีแต่พิซซ่า เออเออทำไมไม่มีแต่พิซซ่าทำไมไม่มีแต่พิซซ่า เฮ้ย พิซซ่าไม่มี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 
อย่าเสียงดังเลยนะคะ อืม
พิซซ่าไม่ค่อยมี พิซซ่าไม่มีพิซซ่าไม่มีพิซซ่าไม่มีเอาแต่จำพอได้จะเขย่าพิซซ่ามันจนเละตุ้มเป๊ะได้กันแล้วเละไป โอ้ย ทำไมมันถึงเละอย่างนี้เนี่ยพิซซ่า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 
โอเค
เออน่ากิน